สำบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกหม่องสุบอน สาวสาวจ่อยคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้แขกคนหลายหลายพี่น้อง มาในงานศพเนาะ เป็นมื้อเอาลงป่าพี่น้อง โอ้ เริ่มตอนพี่น้องคนก็สิหลายพี่น้อง คนก็หลายพี่น้อง มาในงานศพพี่น้อง คือว่าเนาะพื้นที่มัน พื้นที่มันแคบพี่น้องเนาะแต่มันเดินมันหอมเนาะแต่ว่ามันเปื้อนเด้ อืม ทางนี้กินข้าว คนก็หลายหลายพี่น้อง ยังไม่อะไรอะไร โอ้ยหอมเด้ แซ่ คนก็หลายคน แต่เพิ่นสิตกห้ามหัวเนาะ คนก็เริ่มหลายพี่น้อง เช่นมันยันยันพี่น้อง คนหลายเลย ตัวคนก็หลายอยู่นะพี่น้อง <coughs> เพื่อคนมาในงานเนาะพี่น้อง
หมอโสมนี่มันยัง มันแก่พวกนี้พอหมอโสม
คนก็หลายเติบเนาะ เพิ่นอยากสิเตรียมไปขายน้ำพี่น้องเนาะ เพราะเด้ แต่เขาก็สิเตรียมไปขายน้ำเนาะ ขาย เอาผีลงป่าเนาะ อากาศร้อนร้อนพี่น้องร้อนแห้งนี่เลย ข้างนอกกัน ข้างนอกก็ละลายพี่น้อง ว่า มือทุ่มคนก็สิหลายแล้ว ที่แม่ครัวพี่น้อง เรียนที่แม่ครัว น้องเด้นะสวัสดีป้าลุงไว้ สิบวชบ่ ตอนนั้นสิแต่งข้าวผ้าเพนพี่น้อง เขาแต่งแล้วเด้นะ อืม
เออแต่งรถพาเพนเนี่ยเจ้าหน่อยยะคู่ออกมานี่
แต่งผ้าเพนพี่น้อง อ่ะพอตอน อืม อ่ะตอนย่อเขานะพี่น้อง สำบายดีพี่น้องอีทีทุกทานทุกหม่องสมบอน มื้อนี้ผมพ่อสองสาวจากคือเก่าพี่น้อง
ว้าวเฮ้ยเนาะ
มื้อนี้เฮากับสาวพี่น้อง
สบายดีป่ะลุง
เส้นแห่มาแล้วพี่น้อง
กำลังมา
<coughs> เดี๋ยวขายน้ำพี่น้องโอ้โห ฮอนแดดได้คือ โอ้ศพเพิ่นเนาะวางเพลิงเนาะ
บ่อนตั้งศพ อันนี้เนี่ยหน้ายาท่อนแต่ว่าอัน
นะ
ตัวนี้นี่
เตียวเตียวเตียวมาแล้วพี่น้อง
เออ
ยา
ถ้าอยู่เป็นแปดเป็นปืนคนหมุนเขาอยู่ดง ว่าแล้วผู้สาวอย่าดำ
เชิญมาแล้ว โศกเศร้าพี่น้อย นั่นก็เป็นร้านเพิ่นพี่น้องแต่ว่า บางเป็นอ้ายเฮาเนาะ คนก็สิหลายเติบพี่น้อง คนก็สิหลายเติบเนาะยามฝนห่ำยามฝนตกเนาะหากาสิบสองโมงครึ่ง ปกติแล้วเขาประมาณเที่ยงพี่น้องเอาลง
บักอันนี้แล้วมาตกกูอีกแล้วอยู่บ้านใด
น้ำของเราค่าให้มันมันมันเบิดเด้อน้ำนะ ให้เขาให้เขาจะซื้อมันเบิด น้ำ ยา ซื้อน้ำซื้อน้ำ ขายน้ำ บ่มันเบิดเด้อ มาเลยพี่น้อง เดี๋ยวเร็วเร็วเร็วถอยเลยถอยเลย คนก็หลายตัวพี่น้องมีแต่แม่ค้าเนาะจัว ลูกหลานเนาะ คนก็สิหลายตัวพี่น้อง
บวชหลายอยู่เนาะ
แม่นมีแต่ลูกหลานพี่น้อง
ขนม
ห้ามก็เป็นหลานเพิ่นเพิ่นแต่ห้ามบ่ได้บวชเนาะตัวมาเฮ็ด เรียกซอยพี่น้องแต่ คนบวชก็หลายตัวพี่น้อง
ลูกหลานมีแต่ลูกหลานนั่นแหละ
แม่น จูงเพิ่นพี่น้องจูงเพิ่นขึ้นสวรรค์พี่น้องไม่ตกบ่นรกเนาะ
บ่วิคือเก่าเนาะ
บ่ผิดคือเก่าแล้วนะ บ่ผิดบ่ผิดได้ ซื้อน้ำซื้อน้ำมาเลยพี่น้อง ซื้อน้ำเด้อซื้อน้ำเด้อ อาจ้าจ้าจ้าซื้อน้ำซื้อน้ำ ซื้อน้ำเด้อ ซื้อน้ำซื้อน้ำ แม่ค้าพี่น้อง จ้าน้ำซื้อน้ำซื้อน้ำซื้อน้ำ แล้วแล้วแล้ว ซื้อน้ำซื้อน้ำ ซื้อน้ำซื้อน้ำเอ้ย ซื้อน้ำซื้อน้ำเด้อ แดดแดด คนกับสลาดเตอพี่น้อง
นี่สิเป็นทางหัวเนาะเพิ่นจะ
ทั้งหัวอันนี้
ลงไม้ไว้บ่ได้ทางหัว
หัวครับผม ที่ภาษาพี่น้องจะ เออ คนก็หลายตัวพี่น้อง ซอยกันพี่น้อง ทั้งหัวอันนี้